สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการชนทุกปัญหากับสามารถนะครับทาง IBTV อิสระข่าวสารและความรู้ครับวันนี้เราพบกันในช่วงค่ำของวันศุกร์ที่ 3 มกราคม 2557 นะครับวันทำงานวันสุดท้ายประจำสัปดาห์หลังจากที่เพิ่งจะหยุดกันไปยาวนานฮะบางส่วนกลับมาทำงานได้ 2 วัน วันนี้วันทำงานวันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้ก็จะหยุดแล้วนะครับแต่ว่าสัปดาห์หน้าสัปดาห์ถัดไปนี่คนกรุงเทพมหานครรวมทั้งชาวปริมณฑลและคนที่อาจจะมีธุระปะปังในกรุงเทพมหานครก็คงจะอาจจะไม่ค่อยสบายอกสบายใจกันสักเท่าไหร่นักนะครับเว้นแต่ว่ากลุ่มที่อยากจะมาร่วมนะครับในการชุมนุมเคลื่อนไหวของกลุ่มกปปส.เพราะว่าตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับก็คือนับจากนี้ไปอีกเพียงแค่ 2 วันเนี่ยนะครับทางกปปส.ที่มีคุณสุเทพเทือกสุบรรณเป็นผู้นำเนี่ยนะครับก็จะเริ่มมีการ warm up ครับ warm up จะนำพากลุ่มผู้ชุมนุมนั้นเดินไปตามจุดต่างๆในกรุงเทพมหานครเพื่อที่จะเชิญชวนให้กับชาวกรุงเทพนั้นออกมาแสดงพลังร่วมชุมนุมครั้งใหญ่ครับในการปิดกรุงเทพมหานครนะครับหรือว่า Bangkok Shutdown นะครับในวันที่ 13 มกราคม 2557 นะครับซึ่งก็จะเป็นวันที่หลายต่อหลายคนเนี่ยกำลังจับตาดูด้วยความรู้สึกที่ต้องบอกว่ายังอธิบายไม่ถูกกันสักเท่าไหร่นักนะครับถึงแม้ว่าทางคุณสุเทพเทือกสุบรรณและแกนนำกปปส.จะพยายามที่จะยืนยันนะครับว่าประชาชนชาวกรุงเทพยังใช้ชีวิตตามปกติธรรมดาได้นะครับรถเมล์รถไฟฟ้ารถใต้ดินนะครับก็ยังให้บริการตามปกติแต่ว่าดูๆแล้วนะครับจากที่มีการคาดหมายมีการเกริ่นว่าอาจจะมีการปิดถึงตามแยกต่างๆ3แยก4แยกถึง20แห่งนี่นะครับหลายต่อหลายคนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการดำเนินวิถีชีวิตมันจะปกติธรรมดาแค่ไหนอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจัดหนักเลยนะครับสำหรับบรรดาท่านผู้ชมทั้งในกรุงเทพมหานครและในต่างจังหวัดนะครับจะถามว่ากปปส.เนี่ยประกาศปิดกรุงเทพมหานคร Bangkok Shutdown นะครับวันที่ 13 มกราคมเห็นด้วยหรือไม่นะครับอ้าวถ้าท่านคิดว่าโอ้ยเห็นด้วยเพราะว่ามันต้องใช้วิธีการนี้แหละยังไงยังไงก็ต้องปิดยังไงก็ต้องเดินหน้านะจะใช้เวลากี่วันไม่รู้ละต้องปิดละนะครับก็กดหมายเลขหนึ่งแต่ถ้าท่านคิดว่าโอ้เนี่ยปิดแล้วเนี่ย มันมีปัญหาตามมาแน่ๆเพราะวิถีชีวิตของคนกรุงเทพคนต่างจังหวัดนะครับเด็กนักเรียนจะต้องไปโรงเรียนคนต้องไปทำงานนะครับหรือแม้แต่เรื่องเกี่ยวข้องกับการทำมาค้าขายย่านเศรษฐกิจทั้งหลายมันอาจจะมีปัญหาตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้นนะครับท่านก็กดหมายเลข2นะครับส่งเป็น SMS นะครับ483 8345 483 8345นะครับส่วนท่านที่จะโทรศัพท์เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับก็ขอให้อยู่ในกรอบในเชิงสร้างสรรค์แบบเมื่อวานนี้ครับเราเริ่มต้นศักราชใหม่ก็ปรากฏว่าบรรดาแฟนๆของเราเนี่ยทำในสิ่งที่น่ารักครับเริ่มต้นปีใหม่เราก็วิพากษ์วิจารณ์กันในเชิงสร้างสรรค์ไม่มีการกันนงกันแนะไม่มีการกันแนะกันแหนไม่มีการเล่นนอกกติกานี่คือสิ่งที่เป็นนะครับจุดเด่นของบรรดาแฟนคลับของรายการชนทุกปัญหากับสามารถนะครับเราถามท่านผู้ชมนะครับว่า กปปส.ประกาศปิดกรุงเทพมหานคร 13 มกราคมท่านเห็นด้วยหรือไม่นะครับเดี๋ยวค่อยกลับมาเข้าสู่ประเด็นนี้นะครับแต่ว่าก่อนที่จะเข้าสู่เวทีประชาธิปไตยเวทีแสดงความคิดเห็นนะครับเราก็ไปประมวลกันหน่อยนะครับเรื่องข่าวคราวเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ชนทุกปัญหากับสามารถถามท่านผู้ชมนะครับว่ากกต.ควรที่จะเดินหน้าต่อไปหรือเปล่านะครับสำหรับเรื่องการรับสมัครเลือกตั้งและการเดินหน้าสู่การเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์หรือจะให้ยกเลิกไปเลยนะครับปรากฏว่าวันนี้หลังจากรอคอยกันมาทั้งวันก็ว่าได้นะครับในที่สุดกกต.ก็มีถ้อยแถลงออกมาแล้วครับจากในส่วนของเลขาธิการกกต.คุณภุชงค์นุตราวงศ์นะครับก็นำผู้อำนวยการสำนักบริหารเลือกตั้งคุณเมธีศิลาพันธ์นะครับก็ออกมาชี้แจงออกมาแถลงนะครับโดยมีตัวแทนจากพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยไปร่วมฟังกันอย่างคับคั่งเลยนะครับคุณเมธีศิลาพันธ์เนี่ยก็บอกว่าตามข้อกฎหมายไม่มีช่องทางใดนะครับที่จะให้มีการขยายระยะเวลาการ เลือกตั้งหรือรับสมัครเพิ่มเติมได้เนื่องจากจะกระทบกับปฏิทินการเลือกตั้งที่มีการกำหนดตามกรอบของรัฐธรรมนูญไว้แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเลือกตั้งล่วงหน้านะครับและเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรจำนวน 150,000 คนนะครับและผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตจังหวัดและในเขตเลือกตั้งที่มีการลงทะเบียนไว้อีก 2,500,000 คนนะครับ นายเมธีซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักบริหารเลือกตั้งนี่ยังบอกด้วยนะครับบอกว่าตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสและการได้มาของสวนะครับตามมาตรา 9 มาตรา 39 นะครับก็บอกว่าให้ผู้สมัครมีสิทธิ์ยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาภายใน 7 วันนับตั้งแต่วันที่ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งซึ่งหากศาลมีคำสั่งให้รับสมัครให้ประกาศชื่อนั้น โดยในการพิจารณาประธานศาลฎีกาโดยความเห็นชอบของที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาก็จะมีอำนาจ ออกข้อกำหนดในราชกิจจานุเบกษานะครับเพื่อพิจารณาเป็นไปโดยเร็วและเที่ยงธรรมซึ่งสามารถนำมาเทียบเคียงกับกรณีนี้ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามปฏิทินการเลือกตั้งนั้นศาลฎีกาจะมีเวลาในการพิจารณา 17 วันและจะต้องเสร็จก่อนวันเลือกตั้ง 3 วันนะครับแต่ว่าในกรณีนี้การเลือกตั้งจะมีขึ้นในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ทำให้ระยะเวลาการพิจารณาของศาลจะเหลืออยู่เพียงแค่ 14 วันหรือก่อนวันที่ 30 มกราคมถ้าหากนับจากวันที่ 9 มกราคมซึ่งเป็นวันที่กำหนดให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งไปยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาได้นะครับคุณภุชงค์เนี่ยบอกว่ามาตรา 39 เป็นช่องทางที่กกต.แนะนำให้ว่าที่ผู้สมัครที่ไม่สามารถเดินทางเข้าไปสมัครในเขตรับสมัครได้ทั้ง 28 เขตใน 8 จังหวัดนะครับดำเนินการเพื่อรักษาสิทธิ์ในส่วนนี้โดยผลจะออกมาเป็นอย่างไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลซึ่งกกต.ไม่ขอก้าวล่วงสรุปง่ายๆก็คือว่าการเลือกตั้งนะครับในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ก็จะยังคงเดินหน้าต่อไปนะครับยกเว้นนะครับในส่วนของ 28 เขตเลือกตั้งซึ่งจะมีการลงคะแนนนะครับเฉพาะในส่วนของสสระบบปาร์ตี้ลิสต์หรือว่าบัญชีรายชื่อเท่านั้นเองนะครับส่วนสสเขตเนี่ยจะไม่มีการลงนะครับใน 28 เขตเลือกตั้งส่วนเขตอื่นๆก็ปกติธรรมดาครับมีทั้ง ในส่วนของ การสมัครนะครับการลงคะแนนเสียงนะครับทั้งในส่วนสสบัญชีรายชื่อและสสเขตนะครับส่วนผู้สมัครที่ต้องการที่จะรักษาสิทธิ์ก็ไปยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาภายใน 7 วันนับตั้งแต่วันที่ 9 มกราคมนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ให้อยู่ในดุลยพินิจของศาลฎีกานะครับว่าบุคคลเหล่านี้ถือเป็นบุคคลที่รับสมัครนะครับสสระบบเขตเรียบร้อยแล้วหรือไม่โดยศาลฎีกาจะเป็นผู้ที่วินิจฉัยนะครับนี่ก็คือความชัดเจนที่ออกมาจากในส่วนของกกต.นะครับส่วนเรื่องราวอื่นๆนะครับวันนี้ก็มีประเด็นน่าสนใจอยู่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องโครงการแท็บเล็ตนะฮะแท็บเล็ตนี่ก็ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยคุณจาตุรนต์ฉายแสงนะครับซึ่งเป็นรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็ออกมาพูดถึงเรื่องการส่งมอบแท็บเล็ตนะครับของบริษัทต่างๆนะครับที่ชนะการประมูลไปนะครับไม่ว่าจะเป็นโซน 1 ภาคกลางและภาคใต้นะครับและโซน 2 ก็คือภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับสำหรับแท็บเล็ตที่จะส่งให้กับเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับโซน 1 ภาคกลางภาคใต้โซน 2 ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่งไม่ทันนะครับ ส่วนอีกโซนหนึ่งนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือโซนที่ 4 ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช่นกันแต่ว่าเป็นการซื้อแท็บเล็ตนะครับให้กับเด็กนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 1 อันนี้ก็ไม่ทันนะครับสุดท้ายเนี่ยก็ปรากฏว่าให้มีการสั่งปรับนะครับสำหรับบริษัทนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับโซน 1 และโซน 2 นะครับสำหรับเด็กป .1 เนี่ยก็ปรับวันละ 900,000 และวันละ1,300,000 บาทตามลำดับส่วนโซนที่ 4สำหรับเด็กมัธยมนะครับก็ให้ปรับวันละ1,500,000 บาทนะครับอ่ะนี่ก็คือ เรื่องที่เป็นความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องแท็บเล็ตนะครับซึ่งเป็นโครงการที่สุดท้ายก็ส่งมอบให้ไม่ทันนะครับเด็กๆนักเรียนชั้นป .1 และมัธยมปีที่ 1 นั้นก็ต้องรอนะครับไม่สามารถที่จะนำไปใช้เพิ่มพูนทักษะในเรื่องการเรียนการสอนได้นะครับเอาล่ะเรากลับมาดูนะครับเรื่องประเด็นที่เราจะร่วมแลกเปลี่ยนกับท่านผู้ชมนะครับรวมไปจนกระทั่งถึงผู้ที่เกี่ยวข้องเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยเราไปคุยกับอดีตสสของพรรคประชาธิปัตย์นะครับเป็นอดีตสสสมุทรสงครามนะครับคุณรังสิมารอดรัศมีนะครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับคุณรังสิมาครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณรังสิมาเสียงยัง
ขออภัยนะคะไม่ค่อยได้ยิน ค่ะ
ใสอยู่เลยตอนนี้ยังอยู่ที่เวทีอนุสาวรีย์ป่ะฮะ
ค่ะอยู่ค่ะอยู่ค่ะอยู่ทุกวันค่ะ
ยังอยู่ใช่ไหมครับวันนี้คนไปเยอะไหมฮะวันศุกร์เนี่ยฮะ
ค่ะ ก็เริ่มเยอะแล้วค่ะ
ก็เยอะเหมือนเดิมนะ
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเยอะทุกวันแหละค่ะ แต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่จะเยอะมากกว่าปกติค่ะ
ครับแสดงว่าพรุ่งนี้กับมะรืนนี้จะเยอะมาก
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ครับ ครับณขณะนี้เนี่ยชัดเจนแล้วใช่ไหมครับว่าจะมีการ
วันที่ 5คิดว่าน่าจะเยอะมากเลยค่ะ
warm up ตั้งแต่วันที่ 5 คุณรังสิมาจะมีการ warm up เดินไปเยี่ยมเยียนชาวกรุงเทพมหานครเพื่อจะขอแรงสนับสนุนให้ออกมาร่วมในวันที่ 13 วันที่ปิดกรุงเทพเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
แต่ว่ายังไม่ทราบว่า ท่านกำนันเนี่ยจะเดินตรงไหนเพราะว่าต้องรอแถลงบนเวทีนะคะ
อ๋อต้องรอท่านกำนันสุเทพก่อน
ค่ะค่ะไม่ต้องรอฟังค่ะว่าท่านจะไปเดินเส้นไหนเพราะว่ายังเหลือหลายเส้นค่ะ
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ครับก็จะมีการ warm up กี่วันคุณรังสิมา5 6 7 8นี่ 3-4 วันนี้จะเดินตลอดไหมหรือว่าจะเป็นบางวัน
เท่าที่ทราบเนี่ยตอนนี้วันที่5เนี่ยแน่นอนค่ะ
ครับ วันที่ 5 นี้แน่นอนว่า
แต่ว่าวันอื่นเนี่ยยังไม่ทราบค่ะ
ครับแต่ว่าวันอื่นต้องรอกำนันสุเทพก่อน
ใช่ค่ะค่ะก็ต้องดูสถานการณ์ด้วย
ครับ วันที่ 13เนี่ยคุณรังสิมาประเมินจากเหตุการณ์ประเมินจากผู้ร่วมชุมนุมในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย13
ค่ะ
มกราจะมากกว่า 22 ธันวาไหมคุณรังสิมา
มากกว่าแน่นอนค่ะ
มากกว่าแน่นอนนะฮะ
มากกว่าค่ะใช่ค่ะเพราะว่า
ถ้ามากกว่านี้จะเป็นหลักล้านนะคุณรังสิมา
เป็นค่ะ คิดว่าเป็นแน่นอนเพราะว่าขนาดวันที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อวันที่
ครับ
24เนี่ยก็คนก็เป็นหลักล้านแล้วอ่ะ
ครับ
นี่ก็จะต้องมากกว่าแน่นอน
อ๋อแต่ว่าวันที่ 13เนี่ยเท่าที่ฟังจากกำนันสุเทพพูดมาเนี่ยคล้ายๆกับว่านอกเหนือจากในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดก็จะมีการปิดเมืองในต่างจังหวัดด้วยใช่ไหมคุณรังสิมา
เพราะว่า ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เข้าใจว่ามวลชนส่วนหนึ่งก็จะกระจายอยู่ตามจังหวัดต่างๆเหล่านี้
คือต้องทำ ล้อกันนะคะ ถูกต้องอ่ะใครที่มาไม่ได้ก็อยู่จังหวัดของตนเองอะค่ะแต่ละจังหวัด
ครับ อ๋อ ครับ
ค่ะ
คุณรังสิมาคิดว่าคนกรุงเทพหรือปริมณฑลเนี่ยจะสนองตอบในวันที่13เยอะแค่ไหนฮะเฉพาะคนกรุงเทพกับปริมณฑลเนี่ยฮะ
อ๋อเยอะค่ะเยอะค่ะเพราะว่าจากที่ไปเดินที่ผ่านมานี่นะคะ
ครับ อืม
ก็มีคนตอบรับเนี่ยเยอะมากเลย
ครับ
ท่านเคยเห็นไหมคะว่าประเทศไทยเนี่ย มีประชาชนเอาเงินมาให้ท่านกำนันเนี่ยไปไล่รัฐบาลให้แล้วรับไม่ทันน่ะแล้วต้องขยำขยำแล้วก็โยนลงมาเนี่ย
อ่า ครับ อืมอืมอันนี้ของจริงใช่ไหมคุณรังสิมาของจริงใช่ไหมที่คนมอบเงินให้กำนันสุเทพเนี่ย
ท่านกำนันรับเงินจนเหนื่อยอ่ะเอางี้ดีกว่า เอ้า
ครับ
ท่านเคยเห็น รังสีมาโกหกเหรอคะ
เห็นครับเห็นครับ อ่าอ่าอ่าเมื่อวานก็คุณรังสิมาก็ยืนโบกอยู่บนเวทีก็เห็นอยู่ฮะอืมอืม
<laughs> ไม่ใช่คือ รังสีมาพูดอะไรก็ตรงไปตรงมาครับ ค่ะคือดิฉันเห็นอะไรเนี่ยดิฉันก็จะพูดตามความเป็นจริงเพราะดิฉันไปเดินมาด้วย
ครับ อ๋อ ครับ
ท่านกำนันรับไม่ทันดิฉันยังช่วยรับให้เลย
อ๋ออ๋อคุณรังสิมาก็เป็นก็มีแฟนคลับเยอะแต่ผมว่าเข้าใจว่ามีแฟนคลับเยอะคุณรังสิมาน่ะ
รับแทนตามหลังเพราะว่ามัน ก็มีอะค่ะแฟนคลับค่ะแต่แฟนจริงๆหาไม่เจอ
ครับ <laughs>
เพราะว่านอนอยู่เสาวรีไม่ได้กลับบ้านกลับช่องเลยนี่ก็
อ่า อ๋อเหรอฮะตอนนี้มาปักหลักอยู่ที่เวทีไม่ได้กลับบ้านเลยคุณรังสิมา
อยู่ ค่ะปักหลักอยู่ที่ก็กลับบ้าน
ครับที่บ้านนี่ยังไม่ถูกตัดน้ำตัดไฟนะที่บ้านเนี่ยไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟหมดหรือยังฮะ
เอาไม่ คือจ่ายผ่านธนาคารเนี่ย
ครับอืมอืม
แต่ถ้าไม่ผ่านธนาคารเคยถูกตัดไปแล้วเพราะไม่มีเวลาไปจ่าย
<laughs> ครับครับคุณ
แต่ว่า คือ
ครับ
ดิฉันคิดว่าประชาชนเนี่ยตอนนี้นะคะเขาตื่นตัวทางด้านการเมืองเยอะแต่ว่า
อืม ครับ
อารมณ์ทางจะเลือกตั้งเนี่ยดูสังเกตไหมคะการเลือกตั้งครั้งนี้มันมีความผิดปกติมาก
อืม
ประชาชนไม่ตื่นตัวทางด้านการเลือกตั้งเลย
ครับ
เห็นไหมคะแต่ละจังหวัดนะไปดูสิคะ
ก็มีป้าย ของอยู่พรรคเดียวตอนนี้คุณรังสิมา
ไม่บางจังหวัดก็ไม่ติดค่ะที่จังหวัดดิฉันก็ยังไม่ติดเลย
อ๋อเหรอฮะ
มันเงียบเหงามันบอกไม่ถูกอ่ะคือ
ครับ อืม
บรรยากาศมันวังเวงอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ยังฝืนมันก็ตลกดีนะดิฉันฟังกกต.แล้วดิฉันยังเศร้าใจ